ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่ที่ บ้านดูทุ่งก็คือ บ้านผมเองนะครับ กำลังจะพาเพื่อนๆเดินทางไปหาพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เขาอยู่บ้านดูทุ่งนี่แหละครับ เขาบอกว่าเขามีวัตถุมงคลสะสมเยอะนะครับ เราก็ไปดูกันว่า จะมีอะไรบ้างนะครับ เขาจะ ให้เราเช่าบูชาหรือเปล่า เดี๋ยวตามผมมานะครับ เป็นพระสะสมแบบบ้านๆนะครับ ตามไปดูด้วยกันครับผม ไปครับเดินทางไปด้วยกันนะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน เขาก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ท้ายหมู่บ้าน วันนี้ผมมาบ้านผมนะครับ มาดูแลคุณแม่นะครับ คุณแม่ไม่ค่อยสบาย ก็จะแวะมายโสธรบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ไปเดินทางไปดูด้วยกันครับ เขาบอกพระเขาเยอะ เขาบอกวัตถุมงคลเขาเยอะ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บ้านของพี่ที่บอกว่าเขามีวัตถุมงคลเยอะๆนะครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้มีเยอะเลย <laughs>
มามามาส่องมาดูมาส่องมาดู
ไหน
ส่องมาดูนี่นี่ออเดิร์ฟ
ออกมาโชว์นะ เออ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ นี่พ่อพัดพ่อทอง
มีหลวงพ่ออะไร หลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัดบุญญากาโมนครสวรรค์
อืม มีกี่รุ่นนะเอาให้ผมดูหน่อย
โอ้
นี้ส่งปะปล่อยให้เช่าบูชาปะเนี่ย
จับทุกรุ่น ทั้งปล่อยทั้งรับเช่าเข้าครับ
โอ้ไหนดูดิ มีรุ่นไหนบ้าง
นี่หลวงพ่อทองหลวงพ่อพัด
ไหนหลวงพ่อพัดดูหลวงพ่อพัดก่อน
นี่หลวงพ่อพัดบุญญากาโม
แกะได้ปะล่ะเนี่ย
ได้
เอาแกะให้ผมดูหน่อย มีรุ่นไหนมั่ง โชว์หน่อย
หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน
เนอะ
นี่นั่งพาน
รุ่นนั่งพาน
เลื่อนสมณศักดิ์ เลื่อนสมณศักดิ์ เจริญพรสอง
นี่ปล่อยเช่าบูชาเท่าไหร่
ก็แล้วแต่รุ่น
ถ้ารุ่นอย่างนี้ล่ะ
ถ้ารุ่นนิยมก็ สามร้อยขึ้นไป
ไหนรุ่นนิยมรุ่นไหน
ก็ที่กำลังมาก็มี นี่แหละเลื่อนสมณศักดิ์นั่งพาน
นี่เหรอ
กองบุญเก้าสิบเก้า
นี้บูชาเท่าไหร่กองบุญเนี่ย
กองบุญนี้ก็สามร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบ
อ๋อสามร้อยห้าสิบรวมค่าส่งด้วยใช่ไหม
ค่าส่งห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบหลวงพ่อพัด
อันนี้ก็ เจ้าสัวบอยท่าพระจันทร์
นี่เหรอ
สัวบอยท่าพระจันทร์
บอยท่าพระจันทร์สร้างเหรอ
บอยท่าพระจันทร์สร้าง
นี่บูชาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ห้าร้อยรวมส่ง
นี่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ
นี่พยัคฆ์
นี่
พยัคฆ์แสนล้าน
ยักษ์แสนล้าน
ของการันตีสร้าง
อ๋อ
นะปองสุพรรณการันตี
นี่เหรอ
จัดสร้าง
อืม
ทำบุญ
นี่เท่าไหร่นะห้าร้อย
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ไม่นี่รุ่นนี้
รุ่นนี้สามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามร้อยห้าสิบ รุ่นบอยนี่เท่าไหร่นะ
รุ่นบอยนี่ห้าร้อยรวมส่ง
อ๋อรุ่นบอยจะแพงกว่านะครับรวมส่งเนาะ
ก็ดีเยอะ เดี๋ยวค่อยดูในคลิปนะ
ในลำเอียนไหน
นี่ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
นี่เหรอ
ผ้าใหม่ผ้าเก่ายอดนิยม
แรงป่ะนี่
แรงครับหลวงพ่อทอง
ไหนนี่เหรอ
กล่องแดงครับเจริญพรสาม
ไหนเอามาดู นี่เท่าไหร่เหรอ
อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบขึ้นไป
สามร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ
นี่กล่องเหลือง
เขามีกี่รุ่น
กล่องเหลืองโอ้มีหลายหลายรุ่น
เหรอ
หลายพิมพ์หลายแบบ
นี่สามร้อยห้าสิบนี่เหมือนกันปะ
หลายเนื้อ เหมือนกัน
อ๋อ
สามร้อยห้าสิบขึ้นไป
ไม่รุ่นเดียวกันปะนี่
รุ่นเดียวกันเจริญพร
อ๋อรุ่นเจริญพร
กล่องแดงกล่องเหลือง
อ๋อมีกล่องแดงกล่องเหลือง นี้ ให้เช่าบูชาสามร้อยห้าสิบรวมส่งด้วยนะครับ มีโค้ดด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นอะไรเนี่ย โอ้ด้านหลัง
ก็ยันดวงยันดวงเหมือนของพ่อคุณ
ยันดวงเหมือน อ๋อเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อทอง
เมื่อมีทองพันล้าน
อืม
มีด้านหลัง
สวยปะ ด้านหลัง
ด้านหน้า
นี่เท่ากันมัน
ก็เท่ากัน
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบค่าส่ง
รวมด้วย
ค่าส่งห้าสิบไม่ไม่รวมครับค่าส่ง
รวมค่าส่ง ค่าส่งต่างหาก
ค่าส่งแยก
อ๋อค่าส่งแยกนะครับ
ค่าส่งค่าส่งอย่าเย็นพื้น
ห้าสิบบาท
ที่ห้าสิบบาท
แต่ว่าราคาพระนี่สามร้อยห้าสิบ
แล้ว
ค่าส่งก็สี่ร้อย ประมาณนี้
ครับ
อ๋อ คือคิดค่าส่งไว้แล้วนะครับไอ้ห้าสิบบาท ทุกที่เหรอ
ก็มีรุ่นปฏิหารทั่วประเทศ
นี่เหรอ
ค่าส่งทั่วประเทศ
อืม
ปฏิหารนี่ก็ ปฏิหารอีวดีสอง
นี่เหรอ
ของสุพรรณการันตีเหมือนกันครับ
นี่เหรอ ของสุพรรณสร้าง
ทีมงานพี่เอพุทธศิลป์สร้าง
อ๋อ นี่เหมือนกันเหรออ๋อเนื้อ
เหมือนกันแต่คนละเนื้อ
มันคนละเนื้อราคาเดียวกันปะ
ราคาเดียวกัน
ราคาสามร้อยห้าสิบนะครับ
เดี๋ยวก็
นี่หลวงพ่อพัดล้วนๆ
ครับหลวงพ่อพัดมีเกือบทุกรุ่น
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์พี่เขาไว้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ นี้เป็นรับประกันแท้ใช่ไหมครับ
รับประกันแท้ครับเจ๊คืนเงิน
รับประกันแท้ครับ เก๋คืนเงินนะครับ
เจ๊คืนเต็มจำนวน
นี่ รับประกันเลยนะครับนี่เป็นหลวงพ่อพัด กับหลวงพ่อทองนะครับ และส่วนมากเล่นสายนี้เหรอครับ
ส่วนมากจะเล่นสายนี้แล้วก็มี ตามนิยม
อ๋อที่นิยมนี่นะครับเจ้าของพระเจ้าของพระครับ
ภาพใหม่ที่นิยม
เจ้าของพระรับประกันนะครับว่าเป็นของแท้นะครับ
นี่ก็เจ้าสัว
รุ่นเจ้าสัว
เจ้าสัวพันล้านหลวงพ่อทอง
ไหนดูนะ เจ้าสัวพันล้านหลวงพ่อทอง โอ้นี่ก็สวยนะ
บอยท่าพระจันทร์สร้าง
บอยท่าประจันสร้างเหรอ
เจ้าสัวหลวงพ่อพัดกับเจ้าสัวหลวงพ่อทองบอยท่าพระจันทร์สร้าง
เออมันทำคล้ายกันนะทำคล้ายกันนี่ราคาเดียวกันมัน
ราคาจะอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่ง
อ๋ออ๋อถ้าพวกนี้ห้าร้อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานคล้ายๆว่าลงยาด้วยนะครับ สวยงามนะครับผม ครับเพื่อนๆถ้าใครสนใจหลวงพ่อพัดและก็หลวงพ่อทอง นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับใครที่ชอบวัตถุมงคล เป็นเหมือนพระใหม่นะครับ